ธูปปฏิญาณตนในการเล่นกิจกรรมครั้งนี้
อันนี้อบอบตัว คุณ
Journey เวรี่กู๊ดสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยหยาบคายบ้างในบางครั้งโปรดอย่าคิดมากโปรดอย่าคิดเยอะพวกเราขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยรักและเคารพสวัสดี
เอาเลยเหรอเอาเลยเอาเลยเนี่ยเปิดแบบนี้เลย
อ่าโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือวันนี้เรามาทำอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย
รายการเราอย่างที่บอกว่าเป็นรายการพาเที่ยว แต่ว่าไม่อะไม่อ้างอีกเนี่ยเนี่ย
โคตรโคตรเสียงดังเลยเรา
กูบอก กูบอกเลย คนไม่เคยออกแบบรายกงรายการก็จะตื่นเต้นเป็นปกติไงมันไม่มีอะไร continue กับเราเลย แม้แต่กระทั่งเสื้อผ้าหรือที่อะไรก็ไม่ไม่มี pattern แต่วันนี้ฮะเราพาทุกคนนะครับมาอยู่กันที่โรงแรมเมอร์เคียวมักกะสันครับ ในยุคโควิด
ไม่รู้จะพูดอะไรก็
เหมือนเราแบบหยุดไปนานอ่ะ
ไร้สาระไร้สาระมาก
เปลี่ยน
ชื่อรายการไหม
เป็นอะไรดี
ไร้สาระไม่มีชิ้นดีเลย
อ่ะโอเคเรามามักกะสันเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าเป็น อี พี แค่เปิดนำร่อง
ครับผม
เรียกแค่แบบเป็นนำย่อยหน่อยให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยพิธีกรของเรา เจ็ด คน
โอเค
มีน้องแซนเนี่ยเป็นคนกลางที่เป็นกรรมการที่ไม่รู้ว่าเชื่อใจได้หรือเปล่านะหน้าตาเขาบอกผู้หญิงหน้าตาสวยมักจะร้ายเสมอ
ครับผม
ภารกิจก็อยู่กันครบไม่สุดแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่า
โอเค
เพราะวันนี้เราปิดทั้งโรงแรมครับเย้อย่าอย่าเรียกว่าเราเขาเขา condition
คือปิดปิดโรงแรมเพื่อให้เรามาเที่ยวอย่างนี้เหรอ
ถามเขาถามเขากูไม่เล่นกูไม่เล่น
แน่นอนนี่รายการ Journey เวรี่กู๊ด เราต้องทำอะไรแบบกูดกู
เขามี Air Asia Air Asia Delivery ชานมไม่เคยไม่มี
อ๋อโอเค
อันนี้คือเขามี Delivery แบบขายชานมไข่มุก อาหารบนเครื่องบินด้วย
อร่อยมากอาหารบนเครื่องบิน Air Asia อร่อย
เคยซื้อป่ะ
Very good ครับผม
เคยซื้อไหม
เคยเคย
ซื้ออะไรฮะ
ข้าวผัดหมูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีโคตรโกหกเลยกิน After You บนเครื่องบิน
โอ้โห
เออ
ก็อยู่ไม่เคยถึงแก้วกูเลย
ทำไม
หมดก่อน นั่งหลังโอเคอ่ะ
นี่คือชั้นของเรา ชั้นสิบนะฮะเป็น M Lounge ที่ต้องบอกว่า วันนี้มีแค่พวกเรา
ครับมีสระว่ายน้ำด้วยครับผม
M อะไรอะ เอ็ม วาย Lounge นี่เห็นไหมดูป้ายของร้านแป้งนี่นะอ่ะมาเราเข้ามาข้างใน
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยคือเอาจริงๆนะรายการเดี๋ยวละกูว่ารายการเราคนมีสคริปต์แล้วมึงไม่มีใครซ้อมอะไรกันเลยอ่ะโอเค ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับต้องบอกอยู่ในส่วนของตัวที่เป็น M Lounge ที่เมอร์เคียวมักกะสันครับ
เรา
นี่ดู
ชอบเลยเราเล้าเนี่ยชอบเลย
เราเลยเนี่ยชินแต่เราอ่ะ
อะไรที่แบบเราเรา
ไปเล้าบ่อยนะ
เราใจเราใจ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เนี่ยให้ชิโนพูดบ้างชิโนพูดหน่อยดิเป็นไงบ้างเราอ่ะหน่อยสักหน่อย
ที่นี่คือเรานะครับ
ขอขอได้ยินเสียงเฟรมหน่อยน้องเฟรม
ค่ะและนี่ก็คือสปอนเซอร์ของเรานะคะ
สปอนเซอร์เรามีอะไรบ้างเอาขายขายขาย
อ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรเอ่ย
S Complex จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกนะคะ
นะครับผม
ช่วยในการบำรุงผิวพรรณ
อันนี้ทาอะไรบ้างทาอะไรบ้าง
อะไรนะคะ
อันนี้เป็นวิตามินบำรุง
วิตามินเอาไว้กินเหรอ
ได้หมดเลยค่ะผิวสวย
นะครับผมใครกดกอสคริปต์กูไป
อย่า
ดูไปก่อนนะดูไปก่อนนะ
เข้าขวดเหรอฮะ
สามกระปุกน้องเฟรมไปส่งถึงที่บ้านนะครับผม โอเคอ่ะต่อมาต่อมาต่อมา
โค้กโค้กเอาโค้ก
ขอบคุณโค้กครับที่แบบอะไรนะให้เราแบบสดชื่นในการถ่ายทำ
ในในกินโค้กแล้วแบบแบบเสียงให้ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
ผู้หญิงดีกว่า
เออผู้หญิงเอ็ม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 กินพอเปิดเสร็จปุ๊บกินแล้วแบบ โอเคโอเคมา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 
เอฟ ซี สายหื่นครับ เอฟ ซี สายหื่น
โอเคโอเค
รอเลย
มามา คนเงียบคนเงียบเงียบ
นี่นะคะ
ไม่ค่อยไหนมีดบาดไหนมีดบาด
นี่นี่ดูน้องโอ
โอ้ยพึ่งโอ้ยพึ่งกินโค้กแล้วทำเสียงมีดบาดนะโอเคปะ
มีดบาดมีดบาด
มีดบาดมีดบาดมีดบาด
อะไรแล้วมีดก็บาดเข้าไป ปึ๊บ
โอ๊ย
มีดบาดเลยไหมชิโน่
เออ
ชิโน่อ่ะมีดมีดบาดเลยไม่ต้องกิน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 อ่ะมีดบาดเลย
ไม่เยี่ยกับน้องอ่ะ
โอ้ย
โอเคยังมา
แก๊ป
นี่เจ๊อุ้ยอันนี้ต้องบอกผู้หญิงแล้วล่ะคุณแซนคุณแซน
ก็คือเจเล่บิวตี้นะคะมีวิตามินซีสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ใช่เป็นตัวใหม่ล่าสุดดังนั้นใครที่อยากจะแบบให้ผิวดีหรือว่าช่วยนะฮะผมก็เรียกว่าไงนะกินแล้วสดชื่นผิวสดชื่น
นะฮะ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแต่คุณผู้ชายครับพี่ปาล์มครับ สเปรย์ Asara
ว่าใครที่แบบเป็นออฟฟิศซินโดรมนะฮะ Asara เนี่ยคือแบบดีมากสมมติคุณปวดปวด
ตอนนี้กูเริ่มปวดแล้ว
ปวดตัวนะครับผมอ่ะสมมติเราเลยนะ โอเคแล้วฉีดคือแบบปวดตรงไหนก็ฉีดไป
พอแล้ว
โอเคโอเค
โอ้ย
นวดนวด
แล้วนวดนวดนวดแบบนวดโอ้โหบอกเลยฟินฟินไหม
เฮ้ยไม่เอามือหนักเอ็มมะ
เรานี้โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเข้าเรื่อง
นะฮะก็เป็นแบบใครที่แบบอยากจะพักผ่อนหลับลึกหลับสบาย
นะครับผม
ของสเปรย์ไขชวนอันนี้ช่วยเหลือได้ออฟฟิศซินโดรมช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันอันนี้คือสปอนเซอร์แค่เบื้องต้นนะเพราะจริงๆอ่ะมีต่อที่อีกประมาณเจ็ดรายการ
นะครับคือถ้าเกิดสมมติเราเอาสปอนเซอร์ทั้งหมดมาเนี่ยเราคงไม่ได้ทำกิจกรรม โอเคเอาวันนี้ทำอะไรดีแกปเปอร์
อ่ะแกปเปอร์บ้าเนี่ยคนของเธอเนี่ย
อ่ะแซนโอเคแซนมา
วันนี้นะคะเราก็มี mission จับเป็นทีมเป็นทีมเออก็คือจะให้เราจะมีภาพทั้งหมดแปดภาพค่ะแต่ว่าให้ทุกคนอ่ะเลือกทำให้เหมือนที่สุดพยายามชนะให้ได้นะคะเพราะว่า
โอเค
เราจะบอกว่าบทลงโทษของเราสำหรับคนแพ้มีนะ
เออ
บอกเลยว่าแสบสุด
ถ้าอยากรู้ว่าบทลงโทษเรารุนแรงขนาดไหนครับกรอกลับมาดู อี พี ที่แล้วครับที่พี่ปาล์มโชว์ก้นนะย้ำไปที่โชว์ก้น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 อย่างนี้นะฮะ
รายการนี้ก็ออกได้เลย
ได้เออนะฮะไหน
โอเค ขอขอลุกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวล้ม
ตัวครับ
ว่าก่อนอื่นนะขอ
เดี๋ยวก่อนอันนี้มึงเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเค
บทจะเข้าก็เข้าอ่ะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะนี่คือไงมึงไม่ให้เกียรติรายการเหรอ
ไม่ไม่พี่ขึ้นนี่ไงรายการไม่มีสคริปต์ไงเฮียใครทำเฮียใครทำเลย
อยากทำอะไรก็ทำ
ทำอะไรทำเลย
ใครทำแล้วก็ทำ
อ๋ออ่ะโอเคมา
ว่า
อ่ะยังไง
อ่า ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ
ครับผม
จะให้ทุกคนจุดธูปปฏิญาณตนในการเล่นกิจกรรมครั้งนี้
My God
โอ้อะไรมันจะต้องขนาดนั้นนะมามามา
ใช่ เพราะว่า จะบอกไว้ก่อนรายการเราอ่ะจะต้องเล่นเกมด้วยความซื่อสัตย์
เออ เออดีต่อนี่เทวดาฟ้าดิน
แดดเปรี้ยงๆแดดเปรี้ยงๆ
มันเล่นเกมอะไรวะเนี่ย
หน้าตากูเนี่ยกูเนี่ยบอกเลยเป็นคนซื่อสัตย์อยู่แล้ว
เออ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
นะคะ เฮ้ยถูกมาจริง
ไม่ใช่อะไรหรอกดูคนที่เอาธูปมาให้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่เลยโอ้โห
นี่ ดู
อ่ารับทูปไปค่ะ
รับทูบนะ
คนละหนึ่งดอก
รับทูบนะ
มันครบเหรอวะ
ทุบจี้เอ้ยใจเย็น
ทุกคนตามหนูนะ
พูดตาม
เฮ้ย
อ่ะโอเค
พูดตามหนูนะ
พูดตาม
มา
ใช่
อ่ะ
อ่ะข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ
ข้าพ
ข้าพเจ้าวรฤทธิ์
ข้าพเจ้าแกเปอร์วรฤทธิ์นินกรมบ้า
ทอง
ให้สัจจะ
ขอให้สัจจะ
สัญญาว่า
สัญญาว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเคารพในกติกาของรายการ
จะเคารพในกติกาของรายการ
โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
ยังยังไม่จบ
ยังไม่จบอีกว่ะ
อ่ะเงินไม่
มึงยาวจังวะ
เงินไม่มี
โอ้
เงินไม่มี
ย
เออก็ไม่มี
ไม่มี
แม้แต่ผีก็ไม่รัก
อยู่แล้วตอนนี้
แม้แต่ผีก็ไม่รัก
ไม่รัก
พี่ปาล์มเฮ้ยพี่ปาล์มไม่ทำอ่ะ
แม้แต่ผีก็
พูดค่ะ
มึงพี่มึงจะจี้กู
ไม่รักค่ะ
เอาเหรอ
โอเค
จบยังคะพูดจบยังอ๋ออ๋อลืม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 
จบแล้ว
และข้าพเจ้า
และ
และข้าพเจ้า
จะไม่จะไม่สมรู้ร่วมคิดกับใครทั้งสิ้น
จะไม่สมรู้ร่วมคิดกับใครทั้งสิ้น
พูด พยายามพูด พยายามพูดค่ะ
แกพูด
พยายามพูด
แกไม่พูดกูจี้นะ
พยายามพูด
จี้เลยนะพูดพูด
จี้นะ
พูด
พูด
ไม่นะ
จะไม่สมรู้ร่วมคิด
หูกู
จะไม่สมรู้ร่วมคิดกับใครทั้งสิ้น
กับใคร พูด
พูด
พูดจี้ทุกคนจี้จี้
พูดมึงรู้ป่ะ จะไม่สมรู้ร่วมคิด
จี้
กับใครทั้งสิ้นไอ้เหี้ย
เลิกลากแล้วเลิกลากแล้ว
อ๋อโอเคมาอย่างนี้ยุติธรรมหน่อย
อาสาธุ
เลิกลาก
สาธุ โอเคมามา
หยิบเลยละกัน
มีหนึ่งมีหนึ่งถึงเจ็ดเลือกเลยเลือก
โอเค
หนึ่งอยู่ทางไหนหนึ่ง
เบอร์ หนึ่งทางนี้
ผมนี่ยืนขึ้นเลยครับ
ใคร อ่าพี่เฟรม
อันนี้หยิบไม่ดูแล
เอาเอาเอาเลขมงคลเลขหกคุณเลขมงคลกูเลขหก
หยิบไม่ ผมเลขเจ็ดเหมือนเดิมก็ได้
ชิโน่ไม่ต้องหยิบครับเลือกให้ชิโน่อ่ะเชื่อ
เฮ้ย
ไม่
พี่บ้าง
เลขอะไร
ผมเลขหก
เอาเลขหกไปกูอ้าวมึงเอาหกไปก็ได้เนี่ย
โอเคเปิดรูปมา
อ่ะ ขออนุญาตเปิดรูป
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
ทำไมมันหนาจังเลยเดี๋ยว
สยามเหรอ
อ๋อน่ากลัวไงไม่รู้ว่าใจคอไม่ดีเลยอ่ะ
นี่ ใครทำลูก
รูปเลย
ไหน
ไหน
อยาก
ให้ทุกคนดู
คะดูหน่อยดูด้วย
ปัญญาเลย พูดแบบนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดสมมติว่ามันมีคนที่แบบไม่มีคู่ที่มันเป็นคู่ก็หาใครก็ได้ที่อาสาไปช่วยเพื่อน
โอเค
ถ้าตัวละคร รูปต่อไปรูปต่อไป
ไม่ค่อยดีเลยว่ะ
รูปต่อไป
เรื่องเรื่องอะไรวะ
ไหน
อะไรอ่ะ
นี่ไงไอ้หมอกไอ้หมอกทุกอย่างว่า
ต้องทำท่า
เกาหลีอ่ะเออหมอกหนังเกาหลีเป็นหมอก
โอเค
อ่ะอ่ะ
แล้วใครเป็นคนตัดสินว่าเหมือนไม่เหมือน
อะไรอะไร
เสียใจ
ไอ้ ไม่เสียใจเสียใจ
เสียใจ
อ๋อ
นี่นะคะโอ้ยรูปนี้แบบว่า
เฮ้ยเราต้องถอดเสื้ออย่างนี้เหรอถามจริงถามจริง
ให้เหมือนที่สุด
โอ้โห
มึงอย่ามากันดารากู
เอออ่ะนี่ภาพนี้ต้องลงไปในสระหรือเปล่าเนี่ย
สระน้ำ เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน
น้ำไม่ได้นี่
มีโกโป
อุ้ย
แหม่ไม่ได้อะไรเนี่ย
คันพลังกันไง ไม่เวน
ไม่แล้วถ้าเกิดจับได้ไก่คุณเนี่ย
กูบอกเลยหลังเป็นรู
รูปสุดท้ายนะคะ
อะไรเนี่ย
ใส่
ซีรีส์ Why Are You
ใช่
อันนี้คือเปิดมาต้องเป็นยังไงนะ
ก็สีสีคู่กันตัวฟรีหนึ่ง
คนต้องทำเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ก็เฉพาะคนคู่กันสีต้นสีขาวจะให้โดนหรือไม่โดนอ๋อ
ฟรีสีขาวไม่โดนใช่ปะ
สาธุ
อ่ะกูเปิดก่อนเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาเปิดของกัน
ไม่เอาอาทิตย์ละคนดิ
เอาทีละคนทีละคน
วันทูวันทูเฮ้ยขาว
มันคือซองกู
พี่แกปเปอร์จะรอดหรือเปล่า
วิ่งเหงื่อแตกเลยมึงรู้ไหม
แบงนี้แบงนี้แบงนี้
สอง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่คือจริงๆอีเห็นไปแล้ว
อิมสีอะไร
ใบแดงค่ะ
ใบแดงค่ะ
อ่ะสี่สาม
อะไร แสดงว่า
หนึ่งสองสามไอ้สีขาวอ่ะ ไอ้สีขาวอ่ะ
มันมีตัวฟรีอยู่ไหน
อ้าวฟรี
สามคู่พี่แกจะเป็นตัวฟรีนะคะอาจจะไปแจมแจมบ้างรูปไหนที่มีแบบสามคนเลย
เจ็บคอเลยอ่ะ
เจ็บคอเลย
ถามก่อนพร้อมไหม
ไปลุยลุยลุย
เอาจริงนะ เหงื่อกูแตกเหมือนโดนโกงเงินตอนแรกๆเลยในชีวิตเนี่ย
ทำให้เหมือนนะคะแต่ละทีมมีเวลาแค่สิบนาที
เฮ้ยไปไปไป
พี่แกช่วย
ซองที่หนึ่งไม่ต้องทำ อ้าว
ไอ้เหี้ยพี่ปัญญาเรนู
ปัญญาเรนู
อันนี้เปลี่ยนเป็นน้องผู้หญิงมาเออ
อันสุดท้าย
เฮ้ยน้ำตาอะไรชอบอะไร
นี่อันนี้แทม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 
แทมแทม ไม่ใช่จัดดาราเว้ย
โอ้ โอ้
มึงเงียบมาก
เอาไปเลยใส่ซองสลับ
จูโดจูโด ชิโนจูโด หนึ่ง สองสาม ฮึบไอ้ เนี่ย ชิโน่มึงทำพี่อิ่มอย่างนี้เหรอมึง
ยังไม่ได้ทำเลย
โอเค โอเคโอเค อินอินอยากได้นะ
จะเป็นลมปัญญาเรโน
ปัญญาเรโน
ปัญญาเรโน
ปัญญาเรโนนะหนึ่งสองสามฮึบ อุ้ยฉากไปแล้ว
แต่ละอัน
เห็นไหมเหมือนกันทุกคน ทีมละห้าสิบ
ทีมละห้าสิบเลยเหรอ
ห้าสิบ
ด้วยบุญกุศล
ใช่เปล่า ใช่เปล่า แต่มันมีไม่ครบแปดหรือเปล่า โอเคโอเค ใบวิน ได้ว่ะได้ว่ะอันนี้ได้ว่ะ
อันนี้กินคือชอบไปใช่ไหมปุ๊บมันไม่โดนเนี่ยเรา ได้นะ
รออะไรล่ะครับ
โอเคใครเริ่มก่อน เราเริ่มก่อนเลยเหรอ
เรียงเรียงจากที่จับเลยไหม
ฮะ
เราเรียงจาก
เอาแนวออกเดี๋ยวเอาแนวออกเลย
แรกเป็นสุดท้าย
เฮ้ยน้อยออก ไปจบไปจบไปจบชนะก่อนนะ
เรายิง
ชุบ
ไม่เอา
เราต้องทำให้ได้
ดู
สามสองใช่
จมูกชนกันจมูกชนกันจมูกชนกันอีก ผมผมบังมันไม่เหมือนนะผมบังเอาว่ะ
หนึ่งสอง ไปไปไป
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เป็นคู่แข่งกันอยู่ไม่บอกให้เขาดูให้เขาดูเองให้เขาดูเองให้เขาดูเองว่าพอใจหรือยังใช่
เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ
เครียดค่ะเตรียมตัว
ไปไปไปเร็ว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 
อะไรต่ออะไร
มาแล้ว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  เฮ้ยแบบของอ่ะเฮ้ย จับเวลาแล้ว
อู้
หนึ่ง สอง
ไม่ต้องลืม
หนึ่งสองสาม
เหมือนต้องลงไปอีกหรือเปล่าเอ้า
แล้วเมื่อกี้มันได้อะไรบ้างอะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสอง
ลงไปลึกๆเลยนะใต้ใต้บอก
สองสาม
นี่
อยากโดนบ้างจังเลยอ่ะ แต่เกิดมาดวงดี
คู่เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ไปดูคู่ต่อไปนะคะ
สบายสบาย
สบายสบายช็อตอะไรก็ทำได้หมดอ่ะ
เดี๋ยวลอกแบบ
จะจะโดดคู่ก็ได้
ทีมที่สองห้าสี่สามสองจับเวลาครับไป
นี่ค่ะทางนี้ เดี๋ยวนะ
ตรงไหน
ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
ตรงนี้เลยอ่ะ งั้นถือให้ ถือให้
แป๊บนึงนะ ใครต้องเป็นคนทำหน้าซีดไป
ได้ได้จีโน่ทำหน้าซีดโอ้ยมา
พี่โนเออนั่งเหรอ มันเหมือนมันเหมือน
อ้าว
ใช่ตัวต้องซ้อนอยู่ข้างหลัง แบบนี้ เอาวะคือ
ฮึบฮึบ เก็บผมด้วยเก็บผมเก็บผมโอเค
เฮ้ยอิ่มหน้าตาเอาจริงเอาจังว่ะ ไม่เหมือนนะบอกไว้ก่อนไม่เหมือน
ไม่ใช่ว่าต้องถอดเสื้อเหรอ
เออชิโร่
ถอดเสื้อ กูรอดสามนาทีสามนาทีแล้วสามนาทีแล้ว เนี่ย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 
ถอด แล้วอิ่มก็ต้องถอดเสื้อด้วย
ไม่ อยู่ข้างหลังเดี๋ยวอิ่มซ้อนข้างหลัง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ใกล้ใกล้เขาชนเลยอ่ะ ชนคอเลยชนคอจมูกชนคอปากชนคอเลยอ่ะ
ทำไม เรานี่เปรี้ยว
เคพอแล้ว
โอเคพอแล้ว
พี่กดนี้
รอดูเลย
อ๋อพอเวลาให้นางเปลี่ยนชุด
โดนจริง
เก้า สิบ สิบเอ็ด
พี่ปาก็คือ
สิบสองสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เป็นไรปะวะ ไม่มีเสียงกรีดการ์ดเลย ไปเลยเอาของที่วางทิ้งไปเลย
หนึ่งสองสาม
มันจำยากเหมือนกันนะ
อีกรอบไหม
ได้ได้
สามสองหนึ่ง
จนกว่าจะหมดเวลา โอเคอีกทีหนึ่ง
อึ๊บ
หนึ่งสองสาม
น่าจะเหมือนแหละ
ตัวมันไม่ลอยอ่ะ
มามายายมานี่มา
เล่นเลย ยายมาดิ
ยายมาเสื้อขาวเลยไอ้เสื้อเขียวเสื้อเขียวทำท่าอย่างนี้นะยายนะจุ๊บมือคุณจุ๊บจุ๊บมือยายจุ๊บมือยาย
ได้เดี๋ยวผมจุ๊บมือยาย มาถ่ายดิ
เอาเร็วเร็ว
เร็วดิ หนึ่งสองสาม
ยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆ
โอเคได้เลยนะสามสองหนึ่งเอา
ยายเลยยายบอก
โอเคเดี๋ยวดูหน่อย
ไม่ได้อีก
คุณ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 เอาเห็นหน้าเออได้ได้ไป
ได้ได้ได้
ยายไม่ยิ้มอ่ะยายยิ้มดิยายยิ้มเห็นฟันดิ
ยายยิ้มยาย
ยิ้มเห็นฟันยิ้มฟันคุณคุณหันหันหน้าข้างเดียวข้างคือแบบอย่างนี้ได้อย่างนี้นะ
ยายยิ้ม
ยิ้มเห็นฟัน เร็วเร็วเร็ว
เออ เขาถอดเสื้อเด้อ
คุณคุณเป็นคนนอนตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เอาขาชี้ฟ้าให้
ได้
อันนี้โอบโอบตัว คุณบอลบอล
หนึ่งสองสาม ไปหลายหลายรอบเลยอันนี้ดูไม่ได้
มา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  ลืมตาเลยอันนี้เราลืมตาเลยนะเราลืมตาเลยนะ
เออลืมตา
สองสาม
สอง เหลือเหลือกี่นาทีอ่ะ โอ้โห
โอ้ยเหลือเฟือไว้นะ เฮ้ย อันนี้คือเรา
มา
อะไรอ่ะ
จะประกาศคะแนนใช่ไหม
ประกาศคะแนน
ใช่
รวมผลแล้ว
คุณชนะว้าว
ยัง
ยังยัง
ยัง ยังยัง
แพ้
นะคะตอนนี้เมื่อกี้เราไปทำการรวมคะแนนมา
ประกาศ ว้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้ว
ว้าว
เราทำการรวมคะแนนมาแล้วและทีมที่ชนะนะคะ
เฮ้ยป๋าป๋า โอเคโอเคทีนี้นะ
ทีมที่ชนะได้แก่
ได้แก
ชนะ
เติมเติม เพลงอะไรของมึง
บอกเลยละกันทีมพี่แฟนแบบโอค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชนะได้ไงวะเออวัดจากอะไรวะเฮ้ยวัดจากอะไรวะเฮ้ยวัดจากอะไรวะ
เราเนี่ยเราสองทีมที่ว่าเสมอกันก็คือทีมพี่ปาล์มกับทีมน้องชิโร่กับพี่อิ๋ม
เฮ้ยเสมออะไรวะเฮ้ยเสมออะไรวะเล่นสุดตัวเลยอ่ะเฮ้ยเสมออะไรวะ
เวลาก็เหลือเยอะกว่า
เออจูบก็จูบกันแล้ว
เดี๋ยวก่อน เวลามันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวว่าภาพความใกล้เคียง
เออ นะหนึ่งภาพตัดสินละกัน
อ่ะ
หนึ่งภาพตัดสินหนึ่งภาพตัดสินหาคนแพ้
โอเค
เออ
เออ
โอเค
หาคนแพ้
เออเออรูปในน้ำก็ได้รูปในน้ำ
ความ
เอาลูกในน้ำมา
ก็ได้
อ่ะ
มาตัดสินด้วยลูกในน้ำ
ส่งตัวแทนมาทีมมาหนึ่งคน battle กัน
ไปเลยพี่
คนนายคุณ
ชิโน่ไป
เอาไป
เฮ้ยพี่ปามึงไม่ใจเลยอ่ะ
ไม่ใจอะไรวะ ดูมาเลยใช่ไหม
อ่ะเอาพี่บ่าวชิโน่ก็ได้
โอเค
เอาแบบว่าเป็นฉาก
อ่ะอ่ะ
love scene นั่นแหละเป็นแฟนกันละกันแล้วหนูจะดู
มึงอยากดูเองอะ
แล้วหนูจะเป็นคนตัดสินเองว่าใครอ่ะหน้าตาดูฟินที่สุดคนนั้นเป็นคนชนะไป
เออ นี่ไงถ่ายฉากแบบว่าในซีนที่เราที่เขาอุ้มแล้วก็เอาหน้าจมูกชนกันอย่างเงี้ยเออคนหนึ่งต้องอุ้มตัวไง
มึงคิดอะไรกัน เราหันหน้าเราหันหน้าไปให้กรรมการดู ใครหน้าฟินที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บาม save ด้วยเอาเข่าพี่บามแล้วกันนะเราจะได้แบบยังอยู่กันมองหน้ากันติด
เออ
เฮ้ยชิโน่ไม่เล่นเลยชนะนะ อย่างอะไรอีกอ่ะ
ให้โอกาสเร็ว
ไม่แต่ก่อนที่มึงจะได้มึงคิดถึงว่าบทลงโทษคือเหี้ยมากมึงคิดไว้นะ
เหี้ยมากบอกเลยว่าเหี้ยจริง
นี่ตั้งใจทำสุดๆแล้วอ่ะเฮ้ยตั้งใจทำสุดๆแล้วนะนี่ตั้งใจ
ไม่เขาลุกผมไม่ให้มีโอกาสรับเลย
เอางั้นชิโน่ลุกขึ้นมา
โอเค
คิดอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
โอเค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 แฟร์หนึ่ง สองสาม อ่ะ
ก็คือจากเมื่อกี้ที่ดูนะคะ แบบว่าประทับใจเลยก็คือแบบว่า เอาน้องชิโน่เป็นผู้ชนะ
ประทับใจ ประทับใจ ประทับใจถามหน่อยประทับใจไหม
ค่ะเอาของรางวัลมาเลยค่ะ
ของรางวัลของคนแพ้
เออ
เก่งมาก
เก่งอะไรเอ็มเก่งอะไร
รอดครับทุกคน
กติกาเอาเอาลงเอาลงลงน้ำมาเลย
กติกาคือ ปั๊บมา
อ่ะ
เลิกหนึ่งอัน
อ่ะเปิดฝาโชว์เลย
เปิดปุ๊บเป็น
พริก พริก พริกกินพริก
เคี่ยวกูกินไม่ได้
ก็คือข้างๆ
นี่อีกในนี้ในนี้มันมีอีกเหลือกหนึ่งอันให้กินพริกแบบไหนด้วย
ให้กิน
สามสิบวิ
เคี้ยวให้หมดภายในสามสิบวิกลืนไหมอ่ะกลืนเหรอ
ไม่มี
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
พริกอะไรอ่ะ
สามสิบวิเริ่ม
สามสอง
เริ่มเคี้ยวด้วยเคี้ยวเคี้ยวให้หมดเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว
ดูแลคู่ก่อน
กดคือกดเคี้ยวเคี้ยวกดคือกด
เท่าไหร่อ่ะ
สิบวิ
สิบวิเคี้ยว เคี้ยว
ห้าวิ
ห้าวิเร็วเร็วเคี้ยว
สามวิสอง
เฮ้ย
หนึ่ง
สาม
หมดแล้ว
อีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงเคี้ยวเร็ว เคี้ยวเคี้ยว
ก็คือไม่กลัวแบบว่ามันจะ
สุดยอดพี่
ตบมือให้ปาล์มครับ
เย้
พี่แม่ง the best มาก
มึงถามว่าเผ็ดไหม
สำหรับ อี พี พิเศษนี้นะฮะยังไม่ได้เข้าสู่การเขาเรียกว่าไป Journey เวรี่กู๊ด จริงๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปเที่ยวตามเขาเรียกว่าชุมชนนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกับวิถีชีวิตแบบใหม่ก็จะเป็น mix and match หน่อยก็มีความเป็นสมัยใหม่แล้วก็ชุมชนอยู่เข้าด้วยกันแต่อันเนี้ยเป็นแค่คลิปเปิดตัวของพวกเราครับ
นี่เปิดตัวเองเหรอเนี่ย
เปิดตัวเปิดตัว
ก็คิดดูเปิดตัวอลังขนาดนี้แล้ว
เอออ่ะก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำก่อนเลยนะครับขอขอบคุณโรงแรมเมอร์เคียวมักกะสันครับ และสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับอยากจะบินต้องคิดถึง Air Asia นะฮะแล้วก็มีว่าโค้ก
เครื่องดื่มโค้กครับ
เครื่องดื่มโค้กครับ
แล้วก็เจเล่
อ่ะแต่ไม่จบ เขาให้เราเยอะอยู่นะฮะโค้กนะฮะใครอยากจะดื่มให้ชีวิตสดชื่นซาบซ่าต้องโค้กครับอ่ะต่อไปเจเล่
เจเล่บิวตี้นะคะวิตามินซีสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่อยากสวยอยากผิวดีก็เจเล่บิวตี้นะคะ
เอออ้าวเฟรมเฟรม S Complex
และที่สำคัญนะคะ S Complex จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกค่ะ
เออแล้วมีอะไรอีกไหม เอาสเปรย์
สเปรย์เมื่อยเมื่อย
และที่สำคัญครับถ้าคุณเมื่อยเป็นรู้สึกว่ามีอาการเป็นออฟฟิศซินโดรมอยากหลับแบบผ่อนคลายด้วยสเปรย์ไขชะมดต้องคิดถึงสเปรย์ Asara
ท้ายสุดนะครับผมน้องแซน present หน่อยเร็ว
เออ
แล้วสุดท้ายและท้ายสุดนะคะเป็นขอขอบคุณจริงๆอันนี้ NYLA Thailand
ภาพจากใจครับท้ายคลิปเลยก็คือจริงๆอ่ะเราวางแผนกันทุกคนรู้หมดแล้วครับนะฮะ
คนที่ไม่รู้คือใครเอ่ย
อ้าว
ชินะแล้วก็พี่ปานั่นเอง
ในท้ายคลิปสิ่งที่เราวางแผนคือเดี๋ยววันที่ สิบแปด เนี่ยเราก็จะรวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยปกติเลยแต่ mission ของเราคือการให้พี่ปาล์มต้องจับฉลากเล่นเกมเหมือนจะจับเป็นคู่อย่างเงี้ยแต่ว่าจะเล่นเป็นคู่ซีรีส์วายซึ่งพี่ปาล์มต้องคู่กับน้องชิโนะที่เป็นเด็กมัธยมจะต้องมีฉากถอดเสื้อเล่นกันในน้ำอุ้มกันเหมือนซีรีส์วายเลย ดังนั้นเราจะวางแผน ต้องเนียนเลยนะเพราะเราเพราะเราต้องจะให้นางอวดหุ่นและเล่นแบบซีรีส์วายที่แบบนางแบบไม่เคยเล่นที่เราเอาจมูกใกล้กันถ่ายรูปอุ้มจากน้ำอะไรอย่างนี้ มึงดูฟังกูด้วย
พี่รู้กันหมดเลยเหรอ
ใช่ ไอ้ที่จุดไอ้ที่จุดธูปอะก็เป็นมุก
เออเป็น
ว่าต้องสาบานแบบนั้นแบบนี้นะ
และที่สำคัญนะคนที่คิดก็คือพี่แก๊ปเปอร์นั่นแหละ
เออ
โอเคลาลาลา
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หนึ่งที่จังหวัดกระบี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe นะครับขึ้นด้านล่างนี้นะครับ ก้าวหน้า Channel Official ครับเราจะมีคลิปเนี่ยอัปเดตแบบนี้ตลอดทาง YouTube Channel ครับนะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เออ บ๊ายบาย